ฮัลโหลกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรายังอยู่ในเรื่องยานพาหนะนะคะ วันนี้เป็นยานพาหนะทางน้ำค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง ยานพาหนะที่ อยู่บนน้ำหรือใต้น้ำอะไรนะ เรือค่ะเด็กๆ ถูกต้อง boat เรือนะคะ เรือเอาไว้พายไปไหนมาไหนได้ เห็นไหมคะ อันต่อไป submarine submarine คือเรือดำน้ำค่ะ เรือดำน้ำจะอยู่ใต้น้ำค่ะ เขาเอาไว้ในการรบ หรือเอาไว้ลำเลียงพลทหารนะคะ จะอยู่ใต้น้ำลึกมากเลย ซึ่งของประเทศไทยก็มีนะคะ แล้วก็ ship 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 ก็คือเรือใหญ่นะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ boat นะคะ ถ้า boat ก็คือเรือลำเล็ก ถ้า ship คือเรือลำใหญ่ เห็นไหมคะ เรือลำใหญ่ก็เช่น เรือสำราญนะคะ เรือท่องเที่ยว หรืออาจจะเป็นเรือขนส่งสินค้าระหว่างประเทศ อันนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆเคยไปไหมคะ เคยเห็นไหม อย่างเช่นที่ตลาดน้ำนะคะ เขาก็จะขายของทางเรือนี่แหละค่ะ เอาของมาใส่ในเรือ แล้วก็พายขายอยู่ในน้ำ เด็กๆเคยไปไหมคะ ตลาดน้ำอยุธยา ตลาดน้ำดำเนินนะคะ หรือเคยได้ยินไหมคะก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา เพราะสมัยก่อนบ้านเรายังไม่ค่อยมีถนนหนทางนะคะ บ้านเรายังใช้การเดินทางด้วยเรือ แต่ตอนนี้มีถนนหนทางแล้ว เขาก็เลยไม่ค่อยไปใช้กันนะคะเรือ และข้อปฏิบัติเมื่อเด็กๆขึ้นเรือพวกนี้แล้วนะคะหนึ่ง ห้ามยืนหรือวิ่งไปมานะคะ เด็กอาจจะวิ่งไปมาแล้วเรือมันโคลงเคลงนะคะลูก หนูอาจจะล้มหรือตกจากเรือไปได้นะคะสองมีห่วงยางด้วยค่ะชูชีพ เสื้อชูชีพห่วงยาง ถ้าเด็กๆจะไปเที่ยวไหนที่มีเรือนะคะ อย่างเช่นสปีดโบ๊ทเขาก็จะให้เราใส่เรืออ่าเสื้อชูชีพนะคะ เพื่อเวลาเราตกน้ำเราจะได้ไม่จมนะคะ ส่วนใบงานที่คุณน้อยครูบุ๋มจะให้ทำวันนี้ก็นี่ค่ะ ให้เด็กๆระบายสีตามจินตนาการเลยนะคะ ลูกๆระบายมาเลย อยากระบายสีแดงสีฟ้าสีเหลือง ระบายให้อยู่ในรูปภาพให้สวยๆเลยนะคะ แล้วส่งมาให้คุณน้อยครูบุ๋มกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วคุณน้อยครูบุ๋มจะส่งดาวไปให้ แล้วพรุ่งนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร กลับมาพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายเด็กๆ